ทั้งหมดเริ่มจากอะไรพี่รู้ไหม
อะไรครับ
คนพวกเราลืมง่ายฮะ
อ่า
ขาดทุนจำนำข้าวครับ
อ๋อ
ขาดทุนจำนำข้าวตอนนั้นใช้เงินไปเก้าแสนกว่าล้าน
อืม
หนี้ทุกวันนี้ยังมีต้องจ่ายคืนอีกสามแสนกว่าล้าน
อืม
ผ่านไปสิบปีแล้วใช้ไปเก้าแสนกว่าล้าน
อืม
รู้ไหมครับว่านี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะจากจำนำข้าวนะฮะแล้วมีการโกงกันเยอะใช่ไหมครับ
อืม
อืม
คนติดคุกกันระนาวเลยใช่ไหมเก้าแสนกว่าล้านถ้าพี่เอาเงินเก้าแสนกว่าล้านเนี่ยเอาไปช่วยเกษตรกรโดยตรงเลยนะ
อืม ครับ
ครัวเรือนหนึ่งได้เท่าไหร่พี่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านบาท
เออโอ้โห
เราเป็นประเทศพัฒนาแล้วเลยนะ
เออ
แต่นี่เพราะไปทำโครงการจนเสียหาย มีการโกงกัน
อืม
คนติดคุกเจ้าหน้าที่รัฐติดคุกรัฐมนตรีติดคุก นายกรัฐมนตรีหนีคดีอยู่
เออ
เสียหายและเรา รัฐบาลต้องจ่ายหนี้อยู่ทุกวันนี้
อืม
สามแสนกว่าล้านยังเหลืออยู่ เป็นดอกเบี้ยอย่างเดียวปีหนึ่งหมื่นกว่าล้าน ใครทำฮะ
อืม
อืม
แล้วนี่คุณพยายามจะแก้ให้ใครฮะ
อืมนั่นเนี่ย
นี่การที่ต้องเอาเงินมาต้องใช้ไหมต้องใช้เผอิญไอ้เงินที่มีคุณเอาไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไง
เออ
ประชานิยมไง
ใช่ใช่ไปแจกไปแจกเออ
เงินดิจิตอลไงแจก แล้วตอนนี้ก็ยังดีก็คือเปลี่ยนละเปลี่ยนแนวละเมื่อก่อนแจกทุกคนตอนนี้ไม่ไม่ละแจกเฉพาะ
กลุ่ม
คนที่จำเป็นกลุ่มอันนี้ไม่ว่า เขาต้องการความช่วยเหลือ นะครับแต่วันนี้อยู่ดีๆพร่งจะมาขึ้นภาษี แล้วไม่ได้พูดอย่างเดียวนะไม่ใช่เฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ
หลายตัว
พูดภาษี
นิติบุคคล
นิติบุคคลด้วย
แล้วก็บุคคลธรรมด
อืม
บุคคลธรรมดาด้วย
า อืม
แล้วทราบไหมครับเวลาขึ้นภาษีผลกระทบทางเศรษฐกิจของประเทศคืออะไรทันทีเลยนะครับ พี่เงินเดือนเท่าเดิม
อืม
เขาเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่ม
เราเงินเดือนลดเลย
สินค้าเพิ่ม
เออใช่
ราคาเพิ่มหมด
เออ
เงินได้เท่าเดิม
อืม
ของแพงขึ้น
อืม
เท่ากับรายได้เราลดลง
ใช่
นี่แหละครับวิธีบริหารเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้พูดแล้วต้องมีอารมณ์เลยฮะ
ใช่มีอารมณ์แบบนี้
เพราะว่าเฮ้ยคนที่เขามี จิตปกติและมีความรู้ทางเศรษฐกิจเนี่ย
เออ
หนึ่งคุณไม่